สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็คือมากินผัดไทยเนาะ <coughs> ผัดไทยแต่ว่ามีสมุนไพรนำเด้อ สมุนไพรสิแบบหลายแฮงเนาะ มีไข่ มีหมากแตงเนาะ ก็ฮ้องหมากแตงไฮ่ เป็นสมุนไพรเนาะ เป็นหมากนาว ขิง กระเทียม ขี้หมิ่นเนาะ ขี้หมิ่นก็กินมื้อละหน่อย ขิงก็กินมื้อละหน่อย แต่ว่าผักขาวทองเนาะ พอข่อยมาเริ่มกินแบบนี้เนาะ พอข่อยมาเริ่มกินแบบนี้แล้วก็ข่อยรู้สึกว่าข่อยมีแฮงหั้นนะ บ่ บ่เป็นคือเก่าปานใดซุมเจ้าเอ้ย บ่บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าไปอัน บ่ไปห้องฉุกเฉินดุเนาะ <coughs> ลองกินเบิ่งเด้อเนาะสำหรับไผที่แบบบ่บ่เป็นภูมิแพ้เนาะ บ่เป็นโรคหอบหืดเนาะ บ่เป็นปอดอักเสบบ่เป็นหยังก็ลองกินเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันแฮ่งสิเฮ็ดให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้นเนาะ แต่ก็ต้องอดแบบอาหารบางอย่างเนาะ แต่ถ้า อันนี้จะเป็นผักสะไลเนาะ ผักสะไล ผักอ่า ใบใบมันเนาะบ่มีหมากมันเราก็กินใบมันได้เนาะ สดๆก็มันก็บ่ค่อยขมปานใดดอกซุเจ้า <coughs> กินมื้อละหน่อยเนาะ กินให้มันเป็นยา ตั้งแต่กินนี่ก็รู้สึกว่า <coughs> มันดีขึ้นเนาะซุมเจ้า ดีขึ้นแฮง ผัดไทย แล้วก็มีไข่ต้มเนาะ แนวที่เราต้องกิน แต่ก่อนข่อยสิบ่กินถ้าบ่กินพริก ถ้าบ่กินผัดไทยก็กินแต่ผัดไทยบ่กินผักเนาะ กรอบ กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเนาะกินผัก ขี้เหม็นก็กินมื้อละสองเปียงแช่ใส่ช่องฟรีซไว้มันจะกินง่าย ไผว่าดีหยังก็กินเบิดเนาะ บ่อยากเที่ยวเข้าโรงหมอ มันเป็นขิง ผักขาวทอง ดีหลายอย่างผักขาวทอง ตอนเช้ากินโจ๊กก็ต้องกิน มันเผ็ดชุมเจ้าเอ้ย เผ็ดแห้ง ไข่ ต้มบ่ต้องสุกหลายไปได้ก็ได้ กินให้มันเป็นยาเนาะ อัดคลิปอยู่ เพราะว่าเสียงดังเลยเนาะเพราะ อยู่ห้องเช่า